จกรรมล็อก KUB and Get Bonus ของทาง Bitkub ได้เปิดให้มีการล็อกเหรียญ Bitkub Coin KUB เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา ตามที่สยามบล็อกเชนได้รายงานไปก่อนหน้านี้ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเปิดโอกาสให้นักลงทุนหรือบุคคลทั่วไปสามารถนำเหรียญ KUB มาล็อกไว้บน Bitkub Next แล้วรับผลตอบแทนเป็น BTC หรือ USDT ได้โดยมีมูลค่ารวมกว่า 120 ล้านบาท โดยในบทความนี้จะพาไปไขข้อข้องใจ เจาะลึกถึงสิ่งที่ควรรู้ก่อนนำเหรียญ KUB ไปล็อกและเผยขั้นตอนการนำเหรียญ KUB ไปล็อกอย่างง่ายๆ ซึ่งมีระยะเวลาให้เลือกล็อกแตกต่างกันไปตามข้อกำหนดเงื่อนไขที่ผู้ล็อกควรทำความเข้าใจ นอกจากนี้ยังมีมุมมองแนวทางในอนาคตที่น่าสนใจอีกด้วย ล็อก KUB and Get Bonus คืออะไร ล็อก KUB and Get Bonus เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นำเหรียญ Bitkub Coin KUB เข้ามาล็อกไว้บน smart contract ผ่านกระเป๋าเก็บสินทรัพย์ดิจิทัล Bitkub Next และได้รับโบนัสตามที่กำหนดแต่จะไม่สามารถถอนเหรียญ KUB ได้จนกว่าจะครบกำหนดระยะเวลาที่ผู้ใช้งานเลือกล็อกเหรียญ 30 90 120 และ 365 วันโดยสามารถเลือกรับโบนัสได้เป็นบิตคอยน์หรือ USDT ก็ได้ผลตอบแทนหรือโบนัสจะอยู่ในรูปแบบของ KBTC และ KUSDT ซึ่งเป็น Wrapped Token ที่มีมูลค่าตรึงกับ Bitcoin และ USDT ซึ่งผู้ฝากยังสามารถถอนโบนัสได้ตลอดเวลาอีกด้วย กลไกการทำงานของ ล็อก KUB and Get Bonus บน Smart Contract เมื่อผู้ใช้งานนำเหรียญ KUB ไปล็อกจะสามารถเลือกรับโบนัสได้อย่างใดอย่างหนึ่งใน 2 เหรียญคือ Bitcoin และ USDT โดยโบนัสนี้ถูกใส่เข้าไปใน Smart Contract เรียบร้อยแล้วนั่นหมายความว่าเมื่อผู้ใช้งานต้องการถอนโบนัส ก็จะสามารถทำได้ทันทีโดยไม่ต้องกังวลถึงความล่าช้าหรือปัญหาในการรับผลตอบแทนใดๆ นำเหรียญ KUB ไปล็อกได้ที่ไหน ปัจจุบันสามารถล็อกเหรียญ KUB ได้ที่ Bitkub Next กระเป๋าเก็บดิจิตอลแอสเซทโดยยังไม่เปิดให้บริการฟีเจอร์การล็อกเหรียญบนกระดานเทรด Bitkub ส่วนในอนาคตอาจมีการเปิดให้ใครก็ตามสามารถนำไป integrate อยู่บนแพลตฟอร์มต่างๆได้ เป็นการนำเงินนักลงทุนมาหมุนเหมือนที่กลอลิง ตอเต่า สั่งห้ามหรือไม่ ไม่ใช่กลไกการทำงานขององค์การล็อกนี้จะต้องเป็นนักลงทุนหรือผู้ใช้งานเองที่ยินยอมนำเหรียญ KUB มาล็อกเมื่อถูกล็อกไว้บน smart contract แล้วจะไม่สามารถทำการใดๆได้ตามกฎของกลอลิง ตอเต่า และผู้ใช้งานไม่จำเป็นต้องซื้อ KUB จากทางกระดานเทรด Bitkub เท่านั้นแต่สามารถนำ KUB ที่ได้จากการฟาร์มหรือจากที่อื่นๆมาล็อกได้ สามารถเลือกรับผลตอบแทนได้ เบื้องต้นจะมีให้เลือกรับโบนัสอยู่ด้วยกัน 2 เหรียญคือ BTC และ USDT ซึ่งจะได้รับในรูปแบบของ KBTC และ KUSDT Wrapped Token แต่ผู้ฝากไม่ต้องตกใจไปเนื่องจาก Wrapped Token จะมีมูลค่าตรึงกับสินทรัพย์หลักไว้แอร์และมันสามารถนำไปแปลงกลับเป็น BTC และ USDT ได้ มีจำนวนจำกัดในการล็อกเหรียญ KUB หรือไม่ ไม่มีจำนวนจำกัดในการล็อก KUB และเริ่มต้นในการล็อกขั้นต่ำที่ 1 KUB ซึ่งสามารถรองรับการล็อกได้มากสุดถึง 25 ล้าน KUB หากได้รับความนิยมหรือมีการนำ KUB มาล็อกจนเต็มอาจจะมีการเปิดเป็นเฟส 2 และเพิ่มเติมเหรียญโบนัสที่ได้รับในอนาคตอีกด้วย แนวทางในอนาคตสำหรับฟีเจอร์การล็อกเหรียญ KUB ทางผู้สร้างเผยว่าต้องการสร้างให้เป็นกลไกทางการเงินอย่างยั่งยืนที่มีผลตอบแทนที่มากกว่าธนาคารโดยทั่วไป ซึ่งจะทำให้ผู้ใช้งานเข้าถึงได้ง่ายและมีความมั่นคงในระยะยาว โดยเบื้องต้นมีระยะเวลาการดำเนินกิจกรรม 1 ปี ขอบคุณที่กดติดตาม